ของเมืองทองพรุ่งนี้ก็จะเดินทางสู่ประเทศกาตาร์ครับ
เรตันโชว์ไปเอา เรตันเจาะไม่ได้ครับเตียทรล็อกเข้ามาแล้วก็ปั่นโด่งเข้ามาซิสโก้ขึ้นโขก 1-0 เลยครับโอ้โหประตูขึ้นนำของ SC เมืองทองยูไนเต็ดมาแล้วครับ
โอ้แล้วก็เป็นประตูแรกของซิสโก้กิมิเนสครับ ในฟุตบอลลีกกับ SG เมืองทองครับ 1-0 ครับแหมไม่ทันจริงๆครับ
ก็ต้องชมทางด้านธีรทรคนที่เปิดแม่นมากครับเดี๋ยวดูภาพช้าครั้งนี่ครับมองเห็นแล้วหยอดข้ามมา ขึ้นคนเดียวเลยครับ แล้วพอทำประตูได้ก็ทำได้ต่อเนื่องครับยิงบอลถ้วยมาได้แล้วก็มายิงในบอลลีก
ครับนี่เป็นประตูเบิกร่องเลยนะครับในฟุตบอลลีกของเขาครับก่อนหน้านี้ลงเป็นตัวสำรองนะครับแมตช์นี้ลงตัวจริงครั้งแรกก็ ทำประตูให้ทีมขึ้นนำครับ ปรับตัวดีขึ้นเรื่อยๆนะครับซิสโก้ กิมิเนส โอ้โหมาลูกนี้ถือว่ามงแบบใจเย็นแล้วก็มงละเอียดเลยนะครับ
ธีรทรตั้งป้อมเปิดมาใหม่แล้วขึ้นโขกมาคริตันโอ้โหมา 2-0 ครับ โอ้โหมงเด็ดขาดจริงครับคุณจ้าซิวา
โอ้ลูกนี้จังหวะนี้นี่ถือว่ามงแล้วก็ทำให้ผู้รักษาประตูอย่างทศพรนี่ไม่ได้ขยับเลยนะครับในฤดูกาลนี้ครับ
โอ้โหคนนี้ต้องชมมากๆคือเจ้าอุ้มธีรทรนะครับเปิด สองลูกเลยครับสองลูกแรกนี่ ดูครับคราวนี้ไกลออกไปนิดนึงครับแล้วก็ปั่นเข้ามา
ถือว่าโยนมาที่จุดนัดพบเลยครับ จังหวะโยนบอลนี่ มีซิสโก้เนี่ยคอยวิ่งหลอกให้ด้วยนะครับ แล้วทำให้แนวรับของพัทยาเนี่ยโอ้โหแม่ ผวาซิสโก้ไปหมดกลายเป็นครีตันเนี่ยมงคนเดียวแล้วก็เสียบเสาเข้าไปครับ 2-0 ครับ ทศพรวันนี้ ก็ ถือว่าหมดสิทธิ์นะครับ 2ประตูที่โดนลูกโหม่งเข้าไปครับ
ครับ ตัวนี้ย้อนเอ้าโหที่จะยิงมากกว่าครับโอ้โหข้ามไปไกลเลย
เพิ่งจะได้เห็นกวินนะครับ ลูกยิงของซูนิซ่าเลยครับ บอลออกไปไกลเลยครับ วันนี้ได้ขาดคู่หูไปนี่
ปีหน้าขยับเข้ามาแล้วก็ปั่นโค้งต้องปัดไปก่อนครับโอ้โหกวินมีเซฟแล้ว ปัดทิ้งออกไปครับ
จังหวะนี้ถือว่าได้ลุ้นเลยนะครับ ฟรีคิกยิงด้วยขวาของปีน่าครับ ยิงพุ่งไปเสาสองแต่ว่ากวินเองก็อ่านทางแล้วนะครับ แล้วก็พุ่งตัดออกไปได้ทันครับจังหวะนี้
ตีตันเปิดข้ามฉลับนิดหนึ่งเลยมาทีละสินยิงหักเข้ามาแล้วซิโก้ดึงไว้ซ้ายไม่มีจังหวะยิงมาที่สารัตวางลูกนี้ไม่ตรงกรอบอีกโอ้โห ว้า เดี๋ยวดูภาพช้า
จังหวะที่กรีตันนะครับ ถึงบอลมาด้านกว้างครับมาธีรศิลป์ให้ซิสโก้โอ้หลอกแล้วจะยิงแต่ว่าโดนขวางแล้วจ่ายมาโอ้สารัต ยิงด้วยซ้ายครับ บอลลูกนี้หลุดออกนอกกรอบนะครับ
โอกาสมาเรื่อยๆครับธีรทรจะเปิดครับลูกเตะมุม เหลี่ยมซ้ายด้วย ปั่นเข้ามาหน้าประตูได้โขกแล้วครับมาอดิศรไม่ตรงกรอบ
มีโอกาสเติมขึ้นมาบ้างครับ จังหวะมงกดลงพื้นของอดิศรพรหมรักนะครับ
ครับธีรทรขยับเข้าไปแล้วก็ซ้ายลูกนี้ปั่นลูกนี้เป็น 3-0 เลยครับโอ้โห แล้วปั่นนี่เล่นเอาเสาไกลเลยนะครับ โอ้โหยิงเด็ดขาดจริงครับเท้าซ้ายของธีรทร
นี่เป็นมุมเปิดแล้วก็ยิงยัดไปที่เสา2เลยครับสวยงามครับจังหวะนี้ครับของธีราทรบุญมาทันครับ เป็นประตูที่2เขากับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ยิงถือว่า เน้นแล้วก็ทำได้พอดีพอดีเลยนะครับ
โอ้นี้ต้องดูครับตรงนี้โอ้โหเลือกมุมนี้แต่ว่าเหลือกินครับ ทศพรไม่เห็นบอลแน่นอนครับพอบอลผ่านกำแพงมาเนี่ยพุ่งไม่ทันแล้วครับ บอลเข้าหน้าต่างไปเลยโอ้มีส่วนกับทั้ง3ประตูครับยิง1จ่าย2เลยครับธีรทรวันนี้ แล้วก็หมดครึ่งแรกก่อนนะครับ SG เมืองทองยูไนเต็ดก็ออกนำ พัทยา NK ยูไนเต็ดไปก่อนนะครับ3-0ครับครึ่งหลังเริ่มครับพัทยาเคลียร์ก่อนครับในชุดเหลืองจากซ้ายไปขวานะครับ เข้าในมาครับซิสโก้ทะลุช่องมาติ้งตามน้ำโอ้โห ว่าตรงนี้ไม่ตรงกรอบครับไม่จับเลยครับคือเจ้าซิวา
จังหวะนี้ต้องชมทางซิสโก้เองด้วยนะครับพลิกยิงเลยครับ ทางคิดโดนบีบอยู่แต่ก็กะยัดมุมแคบเลยครับครีตัน
โอกาสมาแล้วครับในช่วงต้นของครึ่งหลัง ชาทิพย์ มากรีตันคล้องไปได้กรีตันลองยิงเลยครับนี่ต้องปัดไว้ก่อนครับว่ารสพร ถือว่าเซฟได้ดีครับ
ปัดออกหลังไปได้ ระยะนี่เกือบ30 หลาเลยครับ เวลาแหวกนี่กลายเป็นช่องตรงกลางเหลือให้ ผู้เล่นของเมืองทองได้ยิงเยอะเลย
ตัวนี้ได้แล้วจะดีดต่อเลยครับยังไม่ได้มาอีกทีหนึ่งชาวัฒน์พลิกแล้วขอยิงครับตรงนี้ปัดไว้ได้ครับว้า โอ้กวินต้องเซฟเหมือนกันแต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบแต่ก็เอาชัวร์ครับปัดทิ้งไว้ก่อน
ยิงหักคอมาของวินเองไม่ประมาทเลยครับ ทิศทาง มาหน้ากรอบเขตโทษเองครับพุ่งปัดไปก่อนเลยครับ เอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับจังหวะนี้
ปีหน้าปั่นมาเสาแรกแล้วปอบอลฉลับเข้าไปเลยครับโอ้โหเอาครับตามมาแล้วครับพัทยาไล่มาเป็น1-3ครับ เดี๋ยวดูจังหวะสุดท้ายโดนใครครับโอ้บอลคุกคลิกเร็วมาก
แล้วเป็นช่วงที่พัทยาเองพยายามขึงเกมอยู่พักใหญ่เลยนะครับ
บอลไปโดนเข่าฟรานซิสโกเข้าไปครับลูกนี้ เป็นเครดิตของฟรานซิสโก้ครับประตูตีไข่แตก ครับเกม กลับมามีลุ้นบ้างครับพัทยายูไนเต็ด จาทิพย์ ออกบอลมาที่สารัตจ่ายทะลุขึ้นมาไม่ล้ำธีรศิลป์เจอทศพรแต่ออกมาเคตันประตูโล่งๆจับไว้ก่อนคืนมาธีรศิลป์ดึงธีรศิลป์ยกแล้วลูกนี้ครับเหนือชั้นเหลือเกินครับโอ้โห4-1ครับ ว่า ครับเอาประตูคืนกลับมาได้ครับเอสซีเมืองทองอยู่แต่โอ้โหจังหวะนี้ เลือดเย็นมากๆครับธีรศิลป์แดงดา
4-1ครับ
<laughs> คุณพ่อ
อ๋อ
แม่ชื่นใจจริงว่า เหนือจริงๆครับโดยครั้งนึงครับ ต้องชมตั้งแต่จังหวะนี้ครับทะลุขึ้นมาสวยมาก
สารัตนะครับทิ้งมาแล้วโอ้โหดูธีรศิลป์ครับให้คริตันเองก็เห็นธีรศิลป์ว่างจ่ายให้แล้วดูครับแม่โอ้โหรอทศพรกลับมาแล้วยังได้ล็อกสุดท้ายแบบส่งบอลเข้าสู่โกตะข่ายแบบนิ่มนวลเลยครับ นิเวศศิริวงศ์พยายามกระโดดไปโหม่งสกัดลูกนี้ก็ไม่ทันนะครับ
เอางัดข้ามนิเวศไปด้วยครับโอ้โหบอล นี่ครับ
เดี๋ยวเอาให้หลงกันทั้งแผงเลยเลยครับ โอ้เนี่ยครับ ปรบมือกัน มีความสุขเลยครับทั้งโค้ชแบนแล้วก็โค้ชสันตินะครับ
ปั่นโค้งเข้ามาโฉบเสาแรกโขกทิ้งมาได้ครับ ยิงสวนลูกนี้ข้ามคานไปเลยครับสารัต
จังหวะเปิดมาเลย โดนสกัดไปครับจังหวะเดียวเลยครับสับด้วยซ้าย วันนี้นี่สารัตเองมีโอกาสยิง3ครั้งก็เป็นซ้ายหมดเลยนะครับ นี่ก็หาฟอลเลย์บอลข้ามคานไปไกลครับ
แล้วผู้สินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันเลยครับ SC เมืองทองยูไนเต็ดก็เอาชนะทางด้านพัทยายูไนเต็ดไปได้นะครับ4-1ครับในวันนี้
ครับ